สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันประจำวันที่ 1 กันยายนกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิคุณผู้ชมคะช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้เกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตจงลี่นครเทาหยวน ดาดฟ้าบนชั้น 3 ของบ้านซึ่งต่อเติมเป็นห้องนอน มีผู้ใหญ่ 1 คนกับเด็ก 4 คนติดอยู่ ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงไว้ได้ก็พบว่าทั้งหมดเสียชีวิตแล้วเบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุของเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เพิ่งฟ้าสางแต่ปากซอยกลับเต็มไปด้วยรถพยาบาลและรถดับเพลิง เนื่องจากเมื่อเวลาประมาณตี 5ของที่ 31 สิงหาคม เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตจงลี่นครเทาหยวน หลังเจ้าหน้าที่พยายามควบคุมเพลิงไว้ได้ก็เร่งเข้าตรวจสอบ พบภายในบ้านชั้น 3 มีผู้เสียชีวิต 5 ราย ในจำนวนนี้เป็นเด็ก 4 ราย ขณะเกิดเหตุไฟไหม้คุณปู่คุณย่าซึ่งอยู่ที่ชั้น 2 หลบหนีออกมาได้ทัน แต่ลูกสะใภ้และหลานชายกับหลานสาววัย 9 ขวบและ 10 ขวบ รวมถึงเด็กอีก 2 คนที่เป็นลูกของเพื่อนสนิทที่นอนอยู่บนห้องชั้น 3 ซึ่งต่อเติมด้วยแผ่นเหล็กหนีออกมาได้ไม่ทันและเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าสลดเบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุของเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากสายไฟของพัดลมลัดวงจร โครงการดูแลระยะยาว 3.0 เฟสแรกมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งประเด็นสำคัญประกอบด้วยการผ่อนคลายกฎระเบียบการจ้างผู้อนุบาลชาวต่างชาติในครัวเรือน นอกจากนี้สมาคม TAFC ยังได้เปิดโครงการพาผู้สูงอายุไปทำงาน โดยหวังว่าหลังจากผู้ดูแลได้รับการฝึกอบรมระดับมืออาชีพแล้ว จะสามารถนำผู้สูงอายุมาทำงานที่ศูนย์ดูแลในช่วงเวลากลางวันได้
เมื่อปีที่ผ่านมาสมาคมดูแลผู้ดูแลในครัวเรือนได้เปิดตัวโฆษณาที่ถ่ายทอดโดยผู้อนุบาลจริงเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความกดดันและความเครียดสะสมจากการทำงานซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้แก่ผู้ชมไม่น้อย
我有一天晚上，我真的我自己都吓一大跳，我竟然想打他，差一点就想要拿衣架打他。
นอกจากนี้ทางสมาคมยังได้ผลักดันโครงการพาผู้สูงอายุไปทำงานด้วยโดยเปิดโอกาสให้ผู้อนุบาลที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วสามารถเข้าทำงานในศูนย์ดูแลช่วงกลางวันได้เพื่อจะได้ดูแลคนในครอบครัวได้อย่างสบายใจพร้อมกันนี้ยังสามารถช่วยดูแลผู้ป่วยรายอื่นๆได้ด้วย
我们希望能够持续的推广下去，帮助更多家庭照顾者带着长辈一起走出来。
โครงการดูแลระยะยาว 3.0 ระบบใหม่เริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไปโดยหลักๆประกอบด้วยผ่อนปรนเกณฑ์การจ้างงานผู้อนุบาลชาวต่างชาติขยายขอบเขตและเพิ่มวงเงินสนับสนุนสำหรับบริการรับส่งในชุมชนโดยในพื้นที่ทั่วไปเพิ่มค่าบริการจาก 100 เป็น 115 เหรียญไต้หวันต่อเที่ยวสำหรับพื้นที่ชนบทและเกาะรอบนอกเพิ่มจาก 120 เป็น 140 เหรียญไต้หวันต่อเที่ยวปรับปรุงบริการพักผ่อนจากเดิมจำกัดเฉพาะภายในบ้านก็สามารถดำเนินการในสถานที่กลางแจ้งที่ปลอดภัยได้และเพิ่มเงินอุดหนุนด้านโภชนาการจากเดิม 4 ครั้ง 4,000 เหรียญไต้หวันปรับเป็น 3 ครั้ง 4,500 เหรียญไต้หวัน
บริษัทรถไฟความเร็วสูงเริ่มบังคับใช้หลายมาตรการใหม่ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งรวมถึงมาตรการตู้โดยสารเงียบสงบ โดยไม่คุยโทรศัพท์ในห้องโดยสาร หรือใส่หูฟังเมื่อชมคลิปความบันเทิงต่างๆ หากขอความร่วมมือแล้วไม่ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่สามารถปฏิเสธการให้บริการได้ ผู้โดยสารที่จะใช้บริการรถไฟความเร็วสูงไต้หวันโปรดทราบตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปรถไฟความเร็วสูงจะมีการบังคับใช้หลายมาตรการใหม่เพื่อรักษาระเบียบและคุณภาพในการเดินทางประกอบด้วยมาตรการตู้โดยสารเงียบสงบที่จากนี้หากผู้โดยสารต้องการคุยโทรศัพท์จะต้องเดินออกไปพูดที่บริเวณประตูทางเข้าตู้โดยสารหรือหากต้องการชมวิดีโอความบันเทิงต่างๆจะต้องสวมใส่หูฟังนอกจากนี้ยังมีมาตรการห้ามนั่งหรือนอนกีดขวางตามทางเดินในตู้โดยสารบริเวณประตูทางเข้าหรือบนพื้นสถานีหากเตือนแล้วยังไม่ปฏิบัติตามอาจถูกปฏิเสธไม่ให้ใช้บริการได้ส่วนที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษก็ได้เปลี่ยนมาเป็นที่นั่งพิเศษแล้วเพื่อให้ผู้โดยสารที่มีความจำเป็นได้ใช้งานก่อน ขบวนรถไฟรุ่นพิเศษโดยกรมป่าไม้ไต้หวันได้ถูกส่งมาถึงโรงเก็บรถไฟเมืองเจอี้แล้วนะคะโดยภายนอกโบกี้รถไฟถูกออกแบบลวดลายคล้ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับหัวรถจักรเครื่องยนต์ดีเซลสีแดงโดยจะเริ่มทดลองเดินรถตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะและคาดว่าจะเริ่มใช้งานได้อย่างเป็นทางการในปีหน้า
รถไฟขบวนเซินหลี่เผยโฉมครั้งแรกด้วยการออกแบบที่ผสมผสาน 3 สัญลักษณ์สำคัญได้แก่สีดำของหัวรถจักรไอน้ำ สีแดงของอาลีซาน และสีทองที่สื่อถึงแสงแห่งความศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ยังยกระดับความปลอดภัยด้วยการติดตั้งประตูอัตโนมัติ และมีทางเดินเชื่อมระหว่างตู้โดยสารด้วยรถไฟขบวนเซินหลี่เป็นชื่อที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาษาของชนพื้นเมืองเผ่าโจวซึ่งมีความหมายว่าป่าไม้เพื่อแสดงความเคารพต่อขุนเขาและธรรมชาติ โดยรัฐบาลได้ทุ่มงบประมาณรวมกว่า 1,100 ล้านเหรียญไต้หวันสำหรับจัดซื้อหัวรถจักรจำนวน 5 คันและตู้โดยสารรวม 26 ตู้
非常惊艳的，那就是在他们在创新啊、设计啊，然后会比较偏向于就是日本啊观光列车那种的设计。
ตลอดหลายปีมานี้การรถไฟไต้หวันได้เปิดตัวรถไฟท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง นอกจากรถไฟสายป่าไม้แล้วยังมีรถไฟขบวนล้านผีเจียโยที่จำลองบรรยากาศย้อนยุคเริ่มต้นที่ 699 เหรียญไต้หวัน รถไฟขบวนซานหลันที่แล่นชมหุบเขาฮวาเหลียนไถตงพร้อมเสิร์ฟเมนูอาหารสุดพิเศษ และรถไฟขบวนไหฟงที่เจาะกลุ่มนักท่องเที่ยววัยรุ่นแพ็กเกจเริ่มต้นที่ 3,500 เหรียญไต้หวัน นอกจากนี้ยังมีรถไฟแบบเหมาขบวนของบริษัททัวร์อย่างรถไฟขบวนหมิงจื้อและรถไฟขบวนหวนเต่าจือชิงเพื่อให้บริการการท่องเที่ยวรอบเกาะไต้หวันด้วย จากสถิติของการรถไฟไต้หวันในปีพ.ศ. 2567 พบว่ารถไฟเพื่อการท่องเที่ยวสร้างรายได้รวมกว่า 130 ล้านเหรียญไต้หวัน ซึ่งสะท้อนถึงความนิยมและศักยภาพที่เพิ่มขึ้น
คุณผู้ชมคะช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาประเทศ Indonesia เกิดการประท้วงใหญ่เนื่องจากประชาชนไม่พอใจปัญหาการเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและการเพิ่มสิทธิประโยชน์ที่สูงเกินเหตุให้กับสมาชิกรัฐสภานะคะซึ่งการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ชุมนุมยังส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 6 รายบาดเจ็บและถูกจับกุมอีกกว่า100 ราย
กำแพงสถานีตำรวจและอาคารรัฐสภาถูกพ่นด้วยข้อความว่าฆาตกร เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประชาชนหลายพันคนได้ออกมาชุมนุมประท้วงเพื่อแสดงความไม่พอใจต่อสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สูงลิบลิ่วขณะที่ประชาชนในประเทศยังใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากโดยหลายวันมานี้การประท้วงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนที่ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมด้านผู้ประท้วงก็ตอบโต้กลับด้วยการขว้างปาหินและยิงพลุใส่
Pemantiknya adalah kejadian semalam, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saudara kita ya, Bung Afan, telah lagi-lagi menjadi korban, dan itu saya.
ช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลุ่มผู้ประท้วงในกรุงจาการ์ตาได้บุกเข้าไปยังบ้านพักของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อขโมยของมีค่าขณะที่บ้านพักของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลก็ถูกบุกทำลายและปล้นเช่นกันเหตุจลาจลลุกลามส่งผลให้ธนาคารและบริษัทบางแห่งต้องประกาศทำงานแบบ work from home สถานศึกษาหลายแห่งต้องหยุดเรียนชั่วคราวบางพื้นที่ถึงขั้นประกาศเคอร์ฟิวซึ่งขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วหลายรายภายใต้แรงกดดันจากหลายฝ่ายเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ประธานาธิบดีบราโบโว ซูเบียนโต ของ Indonesia ได้ประกาศว่าจะยกเลิกสิทธิประโยชน์และสิทธิพิเศษของสมาชิกรัฐสภา โดยเน้นย้ำว่ารัฐบาลรับฟังเสียงของประชาชน แต่ก็จะดำเนินมาตรการอย่างเด็ดขาดต่อผู้ที่ใช้ความรุนแรงและก่อให้เกิดความเสียหาย สถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นถือเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดหลังประธานาธิบดีขึ้นดำรงตำแหน่ง อย่างไรก็ดีการประท้วงในครั้งนี้จะผลักดันการปฏิรูประบบได้หรือไม่ยังต้องติดตามกันต่อไป
ขอบคุณที่ติดตามรับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะจากกันด้วยภาพการแข่งขันขี่วัวกระทิงที่ประเทศเยอรมนี และพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ